เก็บซอยเราซื้อ
ใส่น้ำล้างพร้อมกันได้
เออ
เก็บใหม่ๆ พี่น้อง เก็บขึ้นจาก
ก็ได้เป็นพันเนี่ย
ป่าใหม่ๆ
เพิ่นน่ะเราสิขาย 300
ใหม่ๆ
บ่พอบ่
เห็ดปวกนี่ขายเบิดนี่ 300 มันเอาใส่กระทง
มันก็แต่เห็ดปวกก็ 300 ว่ะ
ก็แต่เห็ดปงอะไรอีก
เจ้าก็เว้าไป
เอาคือบ่เฮ็ด คือบ่วางขายไปก่อน เฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งดู
หมายถึงว่าแต่เห็ดปวกก็ 300 แล้ว แล้วก็สิพอพัน
แยกเห็ดเราเว้ย แยกเห็ดปงกับเห็ดปง
บ่ทันได้แยก
เอาเห็ดละโงกแยกออกมา
เออ บ่ทันได้แยก
พ่อใหญ่อ้วนก็อยากได้เห็ดละโงก
ออกมันเบิดซะก่อนแหละ
บ่แยก เอาเห็ดละโงกมาเบิ่งก่อน
มีหลาย
ไข่ก็บักหลายเนาะ
ตอนสอนเห็ดปง
เห็ดไข่หลายอยู่
เห็ดละโงก เอาแต่เห็ดละโงกมาเบิ่งก่อนนะ
บ่หลายเห็ดละโงก
เลือกออกเห็ดละโงกบ่มีหลายปานใดดอก
บ่ หลายปานใดดอก
อันนั้นเห็ดอิหยังไว้หมู่เคยกินอยู่บ่นี่
บ่
เห็ดเผิ้งเขา
เว้าไป
เห็ดน้ำฝนเขาเจ้าว่า
เห็ดน้ำฝนกินได้
แต่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่จักชื่อเบิดเนาะ
เห็ดน้ำฝน
บ่จักชื่อเบิดเลย
มันลวกมาคันมาผักติ๋วยัดแล้ว
เห็นอยู่ไสก็บ่เก็บดอก
ดอกนี่
แม่น มันเห็ดเบื่อเนาะ
เออ
ข่อยหันเอาถิ่มเบิด ข่อยบ่เอาเห็ด
ว่าแต่เห็ดเบื่อ
เคลียร์ถิ่มเบิด
เห็ดบ่เคยเอา เคยกินบ่เอาโลดแล้ว
แม่นบ่ บ่กล้าหากินนะ ไปอยู่ข้างบ่กล้ากิน
โอ้ย จะเป็นงามเห็ดปงหามาโผดแท้
เก็บมาใหม่ๆ เนาะ
มาโผดทว่าโผดมันออกจังได๋ มันออกในโพด บ่ซะมาโผดแท้
ของฝั่งไทยแซ่บนะครับ
แน่ มันออกไปโลดบ่
บ่จืดบ่จาง ฝั่งไทย
บ้านเฮาออกในโพดได้
แถวหน้ามันบ่ได้โพดนะ แถวหน้าเฮาก็ดี
โอ้ยละเว้ย
โอเคครับผม เพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามด้วยนะครับ มาใหม่ ช่องใหม่นะครับผม สวัสดีครับ
นี่เด้ นี่เด้